วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมผีกันนะคะแล้วปากก็ไกลไมค์มาก
ทำไมเด็กน่ากลัวขนาดนี้อะนะ
โอ้จะกลัวอะไรก็แค่เกมอยู่ใกล้ๆดิ
ถ้ามึงกรีดนะอุ้ม เป็ดแม่งน่ากลัว
กูก็ไม่ได้ปิดตาเลย
แล้ว
มึงจะ skip intro ไหม
ก็ได้นะ
skip ไปได้แล้วล่ะ
First name เลย
First name
เขียนไปสี่โหย
เขียนไงวะ
ก็กด
เอาอยู่ข้างบนเหรอ
หัวก้นพิมพ์แหม
กูไม่เห็นนะมึงดูดิกูอยู่ขนาดไหนกูอยู่ ไม่มานี่ไม่มานี่ สวัสดีค่ะ Intel คืออะไร
เอ็ดกี้
Intel คืออะไรลืม
ไม่รู้อะ
dot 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 โอก็ได้ เอ้ยแม่มึง
เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยว อุ้ม เป็นเกมไหมจ๊ะ
ไม่จ้ะ เราต้องมีความอดทนความสามารถ
คืนนี้กูจะอาบน้ำได้ปะวะเนี่ย
ต่อเลยลูก
STO อ๋อนามสกุลมั้ง
วีมึงกด
เราต้องมีความอดทน ความสามารถ
ไม่เกี่ยวว่า
วันนี้เราก็อยู่กับบีมนะคะ
สัตว์แม่งพอๆกับหนังผีเลยอะจริงๆแต่แม่งน่ากลัวกว่า
โอ้จะกลัวอะไรก็แค่เกม
โอ้ยหรือว่าไม่ได้แล้ว
อะไร Take for feeling in a short notice อะไรอ่ะ Shoot short
อีเชิด
Call me if you need anything. Change the
มาม มาเบลงห้องนอนเหรอจ๊ะ
Mom's pillow
ห้องนอนเหรอจ๊ะ
bedroom ห้องนอนแม่อยู่ไหนเนี่ย แล้วดูเสียงดิ
เสียงไม่เหมือนคนเลอ
เสียง เหลอพ่อ เฮ้ยมึงอยู่ใกล้ๆไมค์บีม <laughs> เราอยู่ใกล้ๆไมค์แล้ว ไม่ใช่เราเอาไมค์มาใกล้แล้วเรามาอยู่ใกล้ๆไมค์ไม่ใช่ว่าเราจะเอาไมค์มาอยู่ใกล้ๆเรา
กี้ทีแม่ง หูแตก
เฮ้ยมีอาหารด้วยวะอะไรแดกมั่ง โอ้
เชียเสียวอ่ะ
มึงคิดไงมาเล่นเกมนี้อะฮะ
มึงชวน
กูไม่ได้ชวน
มึงบอกมึงจะเล่นเกมนี้
บีมมึงดูอะไรบางอย่างดิ เออ
พ่อมึงแม่มึง
อะไรอะ รูปลูกกับรูปแม่เหรอ
กูว่าแม่งโดนฉีกเว้ยต้องมีใครฉีกสักคน
มึงว่าใครล่ะมึงจะเล่นเกมโทรศัพท์ทำไม iPhone อะวางก่อน วาง iPhone ก่อน
กูกลัว
วาง iPhone ก่อน เออคือภาษาจีน
พ่อ
เอ็กกี้โอเอ็กกี้โอทำไมมึงต้องโอด้วย เฮีย
ว่าต้องจูออนไม่ต้องออกมาจากทีวี
มึงดูทีวีดิ เมื่อกี้ไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมแต่กูเห็นมึงดู
จูออนใช่ไหมจ๊ะ
เป๊ะ
เฮ้ยเชี่ย
สะดุ้งสะดุ้ง
อ้อมอะ
โอ้แค่นี้กลัวเหรอลูกแค่นี้กลัวเหรอ
Hey guy
อืม มาใกล้ๆกูมาใกล้ๆกูเลย
มึงรักกูวะเนี่ย
มันนั่งนี่กูรักมึงมากเลยบีม
I'm just a little worried about Mom. I just
ใช้แคมตาเซียนะคะโปรแกรมเพิ่งซ่อมเสร็จ
ไปละ
ไปไหนต่อบีมกูให้มึงเลือกบีมกดมั่งดิกูกดนานแล้ว
กูไม่กด
แล้วเอาเป่ายิงฉุบใครแพ้กดเป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ
กดเลยจ้ะกดเลย
โอ้แม่ง โกงอ่ะ
กูไม่ได้โกงเลย
แล้วดูแม่งนั่งเล่นในโฟนมึงอยู่กับกูก่อน
กูบอกกูอยู่คนเดียว
ขึ้นบันไดเนาะ
จ้ะ มันให้ตามหาห้องนอนแม่
<sighs> ใช่แต่ว่าตอนนี้มือกูยาวมาก <coughs> หลังจากคือที่ไม่ได้อยู่ก็งานเยอะมากไหนจะเป็นร้องเพลงร้องอะไรงี้คุณบีมก็แบบลอกคุณบีมไม่ใช่งานค้างใช่ไหม
ยุง
<laughs> ก็เลยเอาของบีมบีมยืมสมุดหน่อยดิเอาไปลอกที่บ้าน อะไรงี้นะคะก็ ห้องไหนบีมให้เลือก
ห้องนอนจ้ะ
เออกูรู้ว่าห้องนอนแต่กูไม่รู้ไงห้องไหนห้องนอน
ห้องนี้แน่เลยเดาปะ
ห้องนี้กูเพิ่งออกมา
อ้าวสัตว์ แล้วห้องเนี้ยเอาเขายัง
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ กลืนน้ำลายกลืนน้ำลายใส่ไหมเฮีย
คิดตกใจหมดเลยพี่เจน เอ้า มึงจะไปขโมยอาหารเขากินเหรอ
ห้อง
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
กูเปิดมากูก็เจออันแรกเลยอ่ะแม่งเอ้ย นี่ต้องไปห้องนี้
ยุนจาอีเอล
จานเอาน้ำแข็งมาทูหลังให้ฉันหน่อยสิ
อืมตรงไหน ยุนจาอีเอลเหรอวะ
เสียง บีม
อะไรจ๊ะ
โอ้ยไม่ โอ้ยตบ
สิ่งเกิด
บีมชอบผีใช่ไหม
ไม่ยอม
เรารู้ ว่านายชอบ ห้องนี้จำได้ว่าเราเคยผ่านมาแล้วเราก็เลยรู้ทันไง ไปห้องไหนห้องนี้เหรอ
ไม่รู้
บู บีมเหมือนจะไปกันทุกห้องแล้วว่ะเดี๋ยว ห้องไหนไม่ได้ไปอีกอะ มึงดูรูปในโทรทัศน์ดิ
เออหน้าคน เหมือนโดนไฟไหม้อ่ะจริง
หรอ อะไรสัก
กินเปล่า
ไม่กิน เราว่าระวังไม้ไว้เถอะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของไม้
เงินที่จะโยนไม้ทิ้งใช่ไหม
ไปไหนอะไปไหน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 
ไม่รู้
ไม่ไปนี่นะ
ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าว่าคนอารมณ์
อ่อนวอนเธออย่าไป งานค้างริมหลังสู่ยังห้องป้าติ๋ม
โยโย
เอ้ยงานค้างริมหลังอยู่บนห้องไลฟ์แชทเมื่อป้าติ๋มทวีงานหลายงานมาให้ทุกคน และบัดนี้ฉันมีงานค้างทุกคน มีแม้กระทั่งคนซ้อมและไม่ซ้อมดนตรี เป็นไงเพลงป้าติ๋ม
ฮะ
เพลงป้าติ๋ม
เจ๊เหรอ
เพลงป้าติ๋ม ป้าติ๋มอ่ะ
ใครแต่งใครแต่ง
ก็แต่งกันสองคน
อ๋อ โอ้ยพอเถอะอุ้มจ๋า
มันเดินวนอยู่อะ
ว่าไม่ต้องให้เจออีกรอบเลยนะจริงๆ
เฮ้ยได้การ์ดอ่าน
Thanks for feeling in
Thanks for filling in short nothing.
on
Mom's pill are in the bedroom. She needs one every
แล้วห้องนอนมันอยู่ไหนล่ะ
อะไรคือ she need one every four.
เนี่ยมันเป็นรูป แม่กับลูก
วิหน้าแม่หายกูแม่ต้องเป็นจูออนเว้ยเชื่อกูป่ะ
ไหนหน้าไม่หายกูว่า
หน้าแม่หาย
เจ็บคออ่ะเนี่ย โอ้ยอ่ะ ไม่หนุกเลยเกมนี้ เห็นน่ากลัวเลยโอ้
เกม แหม เมื่อกี้โห
ชินชิน เอ้ยแม่
ดีนะกูไม่เคยหน้าขึ้น
มึงอะเงยหน้าขึ้นเดี๋ยวนี้เลย ขี้โกงเป่ายิงฉุบมาใครจะเดิน
ฉันเกมแล้วคือไม่เอา
เป่ายิงฉุบ
โอ้เปลี่ยนเกมเถอะ
เร็วๆเปลี่ยนเกมมันจะจบได้ไงคนดูรอดูอยู่แหม เดี๋ยว
แล้วมันไม่มีอะไรให้กดแล้วนะ
กดข้างล่างไม่ได้แล้วอ่ะ
อย่างนี้เราต้องเมื่อเราเจอผีเราต้องหลอกผี กันชมแมว
แอมเหมือนเจิ้นจะแหม่
เออเออ
ตืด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 ห้องไหนกูให้มึงเลือก
มัน
ห้องนี้ดีกว่าห้องน้ำยังไม่ได้เข้าเลยมั้ง
เข้าแล้วไม่ใช่เหรอ
น่าจะยัง
เข้าแล้ว เข้าวันแรกเลยด้วยซ้ำ
ขึ้นข้างบนไหมขึ้นข้างบนไหม
ขึ้นบนแล้ว กูว่ากูเจอห้องนอนแล้วล่ะ <laughs> กูว่ากูเจอห้องนอนแล้วล่ะจ้ะ
ไม่เจออะไรยังไม่เจอเลยห้องไหนวะ ไปดูเสียงดิ
เสียงมัน
บีม อย่าปิดตาสิไม่ดีเลยนะ
แหม
อย่าปิดตา
ใหญ่ไข่โอ้ยชน
บีมมึงคิดเหมือนกูไหม
กูว่าเนี่ยแหละห้องนอน
บีมมึงกดเลย
กูไม่เคยเลย
มึงกดเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
กูบอกให้มึง
เป่ายิงฉุบเลย ขี้โกง ขี้โกงเป่ายิงฉุบมาเลย บีมกดบีมกด เร็วเร็วเร็วบีมกด
ตรงไหนอะ
กดตรงประตู มึงเปิด ดูด้วย
ไม่ต้อง
เปิดเปิดเดี๋ยวนี้ เปิดค่อยแง้มด้วยนะ ค่อยๆแง้มด้วย อะไรวะกูไม่เห็นนะกูสายตาสั้นเดี๋ยว กูไม่เห็น สายตาสั้น
ยังไม่ได้เกมอีกแล้ว โอ้กูอยู่บ้านคนเดียวนะเว้ยกูต้องอยู่เองตั้งหนึ่งอาทิตย์นะเว้ย
แม่มึงไปไหนมาออสเตรเลียนะ ฮันนีมูน ให้มึงเลือกที่ไหนที่นี้
หิวข้าว
อันนี้ชั้นล่าง
ไอโฟน เธอเป็นเพื่อนฉันนะ
เธอต้องเลิกเล่นไอโฟนไม่งั้นฉันจะปามันทิ้ง เธอดูสิ
ห้องน้ำแม่งน่ากลัวไปไหนวะ <laughs> สีฟ้าด้วย
ไม่เป็นไรเมาส์ยังอยู่ข้างกายเราเสมอ เออบีม กูปิดตาไม่ได้ไงแว่นนี้เฮียแว่นเก่งกะสุด เฮ้ยแม่
อะไรเนี่ย กูว่ามึงออกจากห้องน้ำเถอะกูขอร้อง
เฮ้ยออกไงวะ เฮ้ย
โอ้ยใครสร้างเก็บเลยวะ
เฮ้ย บีม
มึงจะกดรับทำไม
บีมประตูอีกแล้วมึง ประตู กูถอดแว่นแล้วกูถอดแว่นแล้ว กูไม่รู้กูมองไม่เห็นกูถอดแว่น
อะไรเนี่ย
ก็นี่ไงแบบเจอผีแล้วล้มไง
เจอผีแล้วอะไรนะ
โอ้ยตายเลยอ่ะ
เจอผีแล้วอะไรนะ
เจอผีแล้วมันวิ่งหนีอ่ะ ตายเลย Because I commit
เอออย่างนั้นก็จบเลยค่ะต่อไปเราจะเปลี่ยนเกม
another victim
เปลี่ยนเกม
โจดี
เจอดิ
จอห์นดีเหรอจอห์นดีหรือโจดี
จอห์นจอห์น ดี
Click to what the cross go
มันเจอคนเราเป็นผู้หญิงใช่ปะ
เฮ้ยไม่ใช่กดผิดอ๋อแล้วใช่เราเป็นผู้หญิงแล้วเราก็กดผิดนะ
เปลี่ยนเกมมาอุ้ม
พอ โอ้วันนี้
แม่ง
ก็ขอจบเกมนี้แค่เพียงเท่านี้นะคะ The Guy ป่ะ The Guys
เออ see you again
See you again
เจอปืน
next ปีหน้า <laughs> เฮียปีหน้า
See you again next year next year
13 นาทีเลย เฮียห้อง ไปละโอเคไปละบ๊ายบายไม่รู้เสียงจะเฟลหรือเปล่า
บ๊ายบาย
<laughs> บีมบีมนะคะบีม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 ก็
ใจหายเลย
ขณะนี้ก็ฝากไลค์เพจด้วยนะคะเพจมิคุนะคะก็อยู่ใน channel นั่นแหละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ